จุติกำเนิดราชาคนใหม่ ตอนที่217ยังไงช่วงนี้ก็เฝ้าเจ้าพวกตัวแสบสองตัวอย่าให้มันไปก่อเรื่องได้ กลัวว่ามันจะทำอะไรโง่ๆกันอีก รับทราบขอรับ ว่าแต่เทพที่มาสอนเขาเป็นใครกันแน่ แต่ก็เคยได้ยินมาว่ามีการกลับชาติมาเกิดใหม่ ตอนนี้ยังทิ้งข้อสันนิษฐานอันไหนไปไม่ได้เลย ดูจากพลังของเขาแล้วยากเกินที่จะมีคนสอนให้เก่งได้รวดเร็วได้เช่นนี้ ต่อให้เป็นระดับมหาจักรพรรดิยังต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะพลัง เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นจะจุติกลับชาติมาเกิดใหม่ มาดูกันว่าข้าเดาต้นกำเนิดพลังของเจ้าถูกหรือไม่กันดีกว่า <laughs> อะไรกันนี่มาถึงใกล้ๆสถานที่ของตัวงานแล้ว ทำไมถึงไม่มีระดับปรมาจารย์เลยสักคนเดียว ช่างน่าแปลก เป็นไปได้สูงว่าพวกเขาจะโผล่มาตอนใกล้ๆเริ่มงานส่วนที่อยู่แถวนี้น่าจะเป็นพวกมือใหม่ ถ้างั้นข้าจะใช้คนที่มีสาระและน่าไว้ใจที่สุด เจียงซวนมานี่สิ ว่าไงลูกเพ่เรียกข้าเหรอ เจ้ามารีบนำทางไปที่พักของบ้านเจ้าเร็ว พอดีข้าเบื่อเบื่อแล้ว รับทราบขอรับ บัดซบ ต้องรีบไปแจ้งข่าว แบบนี้แย่แน่ต้องรีบหน่อยแล้ว อ้าว ยังยืนไหวหรือนี่ ฮ่าฮ่า ได้ยังไง หลงเฟยเจี๋ย เจ้าเชียวเฉินมันดียังไงถึงต้องปกป้องมันถึงเช่นนี้ ไม่ใช่ธุระโกงการอะไรของเจ้า ซวยจริงๆ ดันมาเดินเจอมันได้ แล้วก็มาลงเอยเช่นนี้ช่างน่าขันสิ้นดี จงพูดออกมา ถ้าคายความลับมาข้าจะปล่อยเจ้าไป ฝันไปเถอะ ข้าฆ่าเลย ให้ข้าฆ่าเจ้าเลยมันง่ายเกินไป ข้าจะพาเจ้ากลับไปด้วย แล้วก็จะทำลายฐานพลังการบ่มเพาะ แล้วก็เอาไปโยนไว้ตามถนนข้างทาง ได้ยินมาว่าเจ้ามีคู่หมั้นด้วย ถ้าเกิดว่าคู่หมั้นของเจ้าให้กำเนิดลูกของคนอื่น มันจะเป็นยังไงกันนะ ไอ้สารเลว ก็จบลงไปแล้วนะครับกับตอนที่ 217 นะครับ
ชมคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับน้องๆ